หากเราพบว่าม่านมีคราบเปื้อนคราบสกปรกนะคะ วิธีทำความสะอาดสามารถทำได้ง่ายๆเลย
ไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ติดตาม Channel GroovyThailand อยู่นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะบีต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนม่านบังแดด Groovy นะคะ หลายๆท่านก็ใช้กันมาหลายปีเลยนะคะ ห้าหก ปีก็ยังใช้ได้ดีอยู่ ก็ยัง inbox เข้ามาถามบีว่าเอ๊ะปกติใช้ม่าน Groovy แล้วเนี่ยจะต้องดูแลรักษาหรือทำความสะอาดยังไงนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ ตัวม่านนะคะเมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยก็อาจจะมีรอยเปื้อนหรือว่ามีคราบสกปรกนะคะ วันนี้บีจะมาสาธิตวิธีการทำความสะอาดค่ะ นะคะ หากเราพบว่าม่านมีคราบเปื้อนคราบสกปรกนะคะ วิธีทำความสะอาดสามารถทำได้ง่ายๆเลย เพียงใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดนะคะ เพียงเท่านี้เองค่ะ ก็จะไม่แนะนำให้นำม่านเนี่ยไปแช่น้ำไปจุ่มหรือไปซักนะคะ เนื่องจากตัวโครงม่านเนี่ยจะเป็นเหล็ก แล้วก็บางรุ่นจะมีแม่เหล็กฝังข้างในด้วย ก็อาจจะทำให้เกิดสนิมได้ ถึงแม้ว่าตัวม่านของ Groovy เนี่ยตัวโครงม่านเนี่ยจะเป็นเหล็กกล้านะคะ คาร์บอนสูง ซึ่งมีการชุบถึง สาม ชั้นก็แล้วนะคะ อันนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกัน และช่วยยืดอายุการใช้งานให้ได้นานที่สุดค่ะ มันก็จะเหมือนกับสินค้าทั่วๆไปนะคะ อย่างเช่นมือถืออย่างเงี้ยค่ะ ที่เดี๋ยวนี้ก็จะมีระบบป้องกันน้ำ น้ำเข้าหรือป้องกันน้ำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสามารถเอามือถือไปลุยน้ำหรือว่าแช่น้ำได้ ม่านของ Groovy ก็เหมือนกันค่ะ หากต้องการให้อายุการใช้งานนานๆ เวลาทำความสะอาดก็เพียงใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดเท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ หากเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวบีมาตอบให้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ